ขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปของวงการบันเทิงสำหรับวุ้นเส้นวิริฒิพาภักดีประสงค์ที่ล่าสุดแฟนหนุ่มนักธุรกิจนิกธนภูมิกุลเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานหลังคบหาดูใจกันมานานกว่า สาม ปี และนี่คือคำยินดีจากเพื่อนๆแก๊งนางฟ้าเจนี่อันพาสณป้อมเพชร นานาไรบีนา พอลล่าเทเลอร์ เจนเจนสุดาแอนอลิชาและคริสหอวัง ที่ในที่สุดวันนี้ก็ได้เห็นวุ้นเส้นเจอคู่ชีวิตคนที่ใช่สักทีขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าสาวคนต่อไป ของวงการบันเทิงสำหรับวุ้นเส้นวิริฒิพาภักดีประสงค์ที่ล่าสุดแฟนหนุ่มนักธุรกิจนิกธนภูมิกุลเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานหลังคบหาดูใจกันมานานกว่าสามปี และนี่คือคำยินดีจากเพื่อนๆแก๊งนางฟ้าเจนี่อันพาสณป้อมเพชร นานาไรบีนา พอลล่าเทเลอร์ เจนเจนสุดา แอนอลิชาและคริสหอวัง ที่ในที่สุดวันนี้ก็ได้เห็นวุ้นเส้นเจอคู่ชีวิตคนที่ใช่สักทีขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปของวงการบันเทิงสำหรับวุ้นเส้นวิริฒิพาภักดีประสงค์ที่ล่าสุดแฟนหนุ่มนักธุรกิจนิกธนภูมิกุลเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานหลังคบหาดูใจกันมานานกว่า สาม ปี และนี่คือคำยินดีจากเพื่อนๆแก๊งนางฟ้าเจนี่อันพาสณป้อมเพชร นานาไรบีนา พอลล่าเทเลอร์ เจนเจนสุดาแอนอลิชาและคริสหอวัง ที่ในที่สุดวันนี้ก็ได้เห็นวุ้นเส้นเจอคู่ชีวิตคนที่ใช่สักทีขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าสาวคนต่อไป ของวงการบันเทิงสำหรับวุ้นเส้นวิริฒิพาภักดีประสงค์ที่ล่าสุดแฟนหนุ่มนักธุรกิจนิกธนภูมิกุลเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานหลังคบหาดูใจกันมานานกว่าสามปี และนี่คือคำยินดีจากเพื่อนๆแก๊งนางฟ้าเจนี่อันพาสณป้อมเพชร นานาไรบีนา พอลล่าเทเลอร์ เจนเจนสุดา แอนอลิชาและคริสหอวัง ที่ในที่สุดวันนี้ก็ได้เห็นวุ้นเส้นเจอคู่ชีวิตคนที่ใช่สักที